สวัสดีนะครับวันนี้เป็นการประชุมคอรมอีกครั้งหนึ่งก็มีหลายเรื่องที่เข้ามาจะเห็นว่าประชุมตั้งแต่เช้า9ก้านาฬิกาแลเสร็จเกือบบ่ายโมงนะครับซึ่งก็เป็นปกติของคองรามอของรัฐบาลเรานะครับหลายอย่างก็นําเสนอเข้ามาเพื่อนําสู่การแก้ปัญหานะทั้งในส่วนที่เป็นปัญหาอุปสรรคจากข้อเรียกร้องของประชาชนไม่ว่าจะการใช้จ่ายไม่ว่าการจะเบิกจ่ายต่างๆเราพยายามจะแก้ไขในทุกมิตินะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอกลับเรียนว่าเรื่องอย่างสถานไม่เป็นไม่ใช่สถานปกติในเวลานี้และ่ังๆมันอาจจะมีข้อติดขัดอยู่บ้างนะครับในวิธีการด้วยกลไกใหม่ๆที่จะต้องออกไปนะครับเพื่อสอดคล้องและตานความต้องการของประชาชนเพราะรัฐบาลมุ่งหวังที่จะทํางานเพื่อประเทศชาติและประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้ให้ดีที่สุดนะครับก็เดี๋ยวคงชี้แจงรับฟังคําชี้แจงจากท่านโฆษกรัฐบาลต่อไปในรายละเอียดนะครับ คำถามของท่านอันแรกก็คือพีพีทีวีท่านก็ถามผมเรื่องก้แก้ไขรัฐนูรายมาตรารัฐนูนแก้ไขระบบการเลือกตั้งการเลือกนายกต่างๆนี้เป็นเรื่องของในกระบวนการในสภานะครับผมเองไม,ไม่ได้มีข้อขัดข้องแต่ประการใดก็ขอให้เป็นการหาหรือเพราะมีการจัดตั้งคณะกรรมการศึกษาในเรื่องกันแล้วนะก็มีทั้งพักร่วมมีทั้งพรคฝ่ายค้านมีอะไรเยอะแยะหมดนะครับรัฐบาลก็ก็ติดตามอยู่ในเรื่องนี้นะครับก็หวังทุกอย่างกันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เรื่องการจ่ายงบประมาณมันก็มีเหตุผลสําคัญก็คือต้องใช้นะครับถ้าถ้าถ้า,ถา,ถาจะจาเป็นจะต้องทาประชามติก,ก็ต้องทําก็ต้องฮะต้องหางบประมาณน,นะมานินการนะครับซึ่งก็ทุกท่านก็ทราบดีว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องของงประมาณอยู่แต่ผมก็ไม่ขัดข้องนะครับก็แล้วแต่ท่านเรื่องการชุมนุมวันที่1 9บ0้าี่สิบรัฐบาลมีแนวทางอย่างไรในการเหลียลาาเลี่ยงรัฐบาลหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะครับรัฐบาลหลีกเลี่ยงฝ่ายรัฐคงหลีกเลี่ยง เจ้าที่พอเรือเรือนต้องหาหาลีกเลี่ยงเพราะนั้นใครไม่หลีกเลี่ยงก็ต้องไปหามานะครับการป้องกันมือที่สามที่สี่อนนี้ถ้าก็ทราบดีหมดคําถามถ้าก็ตอบมีคําตอบท่านอยู่แล้วแหละในน,นะนี้นะเพราะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันในเะรื่องของความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็ทําให้การปริการในช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ด,ด้วยดีเพื่อสอดค้องวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในเวลานี้นะครับหลายประเทศก็ดาเนินการทําอย่างไรให้บ้านเมืองสงบสุขที่สุด รัฐบาลมีเสถียรภาพในการทำงานในช่วงนี้นะครับผมก็กลับเรียนใน่วนนี้นะทัานก็ขอร้องกันทุกฝ่ายทั้งแกนนํานักผู้ชุมนุมเจ้าที่ทุกฝ่ายต้ช่วยกันสังเกตสอดส่องเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็ดูแลลูกหลานของเราให้ปลอดภัยนะครับอย่าให้ตกไปเ้วยเครื่องไม้เครื่องมือของใครก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นการชุมนุมโดยบริสุทธิ์แ้วผมก็ไม่เคยมีปัญหาใครทั้งสิ้นนะครับส่วนว่าจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ก็ต้องไปสืบหากันต่อไปนะหลังอย่างนี้ไปโน่นไปนะครับก็พอจะมีข้อมูลอยู่บ้าง เรื่องเอกสารปลอมท่านก็ทราบดีอยู่แล้วเอเอกสารปลอมเขาก็ชี้แจงมาแล้วไม่ใช่หรือโดยการเขาก็มีเอกสารเขาก็ชี้แจงมาเป็นเอกสารปลอมวันนี้ก็ปลอมวันนี้ทุกอย่างน,นะท่านก็ทราบดีมีมันมีาการเจริญเติบโตทางด้านเทคโนโลยีด้านยูทิลมีปลอมได้หมดอ้าปากพูดก็พูดได้หมดดัดแปลงเสียงดัดแปลงคําพูดนะลอกแบบลายเซนลอกมีทุกอย่างนะเพราะนั้นขอให้ทุกคนได้มีภูมิคุ้มกันนะครับตรวจสอบก่อนแชร์ ม้ก็จะมีปัญหาในเรื่องการดำเนินคดีต่อไปในอนาคตนะครับผมก็อยากคำพูดไว้ในเรื่องเหล่านี้นะก็ยืนยันนะครับผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดในการดูแลเจ้าน้าที่พิจุ์ดูแลเด็กลูกหลานของท่านนะครับแล้วท่านก็ต้องดูแลตัวเองของท่านไปด้วยดาะนั้นมาตรการใดๆที่โดยเฉพาะย่งในเรื่องของการตรวจสอบเรื่ององอาวุธในเรื่องของการแพร่ระบาดต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมีมาตรการที่เหมาะสมในการดูแลเขานะครับเพราะลูกหลานของท่านก็เหมือนลูกหลานของเราเหมือนกันนะครับ เรื่องวันจ่ายเงินผู้สูงอายุและเบี้ยชีพคนพิการท่านก็ทราบดีตรงเขตผลนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ชี้แจงไปหลายครั้งแล้วนะก็ยังมีหลายคนบอกเอามาโยงกันว่าเงินไม่อพอไม่มีเงินจ่ายไม่ใช่หรอกครับเป็นเรื่องของร,ระบบการจ่นะายนะเรื่องทะเบียนเรื่องต่างๆวันนี้ก็จะเร่งรัดให้ดำเนินการให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับจากเดิมที่เขากําหนดไว้22งกันยายนนี้ใช่ไหมนั่นก็พยายามจะให้ให้ทานตนมกกำหนดนะครับ เรื่องของการออกวีซา่นานักท่องเที่ยวแบบใหม่ Special Tourist v i s a วันนี้ก็มีการหารือกันเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องรอฟังทางสบประคอยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะเพราะวันนี้ก็ต้องไปรับฟังเขาที่เห็นด้วยอะไรด้วยต่างๆหลายส่วนด้วยกันสิ่งสำคัญที่ถุกคนมยืนยันว่ามันต้องมีเสถียรความ t ี่เนนะสิบสี่วันทุกคนกลุ่มพวกนี้มาอยู่ยาวไม่ว่าจะเรื่องท่องเที่ยวและสุขภาพซึ่งสามารถจะใช้เวลาในการที่ใจความถี่ได้อยู่แล้วในอัลเทอร์เนทีฟ ควอลตินหรือในที่เขาเลือกอะนะที่มันสามารถจะอยู่ในพื้นที่ที่กําหนดได้นะครับไม่ไปแพร่ระบาดกับข้างนอกนะหรือในโรงพยาบาลที่เรียกว่าฮอสพิตอล์ควอลตินนะนั้นก็ขอให้ให้ให้ช่วยกันพันามันในสิ่งที่มันควรจะเป็นเนะเพื่อทั้งนี้เพื่อให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันสิ่งที่ที่สุดคือระบบการสาธารณสุขของเราเลยถือว่าดีที่สุดในโลกอันดับต้นๆของโลกเพราะฉะนั้นต้องมาใจตรงนี้ แตนะเพราะนั้นมันมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละความร่วมมือแต่เรื่องการตรวจสอบกาตรติดตามนะการตรวจแจ้การคัดกรองก็ <c oughs> งความสัมันก็อยาก,กาศจะตกเพราะนั้นะหลายพื้นที่หลายกิจกรรมที่เราผ่อนคลายไปให้แล้วตอนยังไม่ผ่อนคลายท่านก็ขอร้องรนะัฐบาลแต่เมื่อรัฐบาลคลายล็อกไปให้แล้วท่านก็เริ่มคลายความเข้มงวดของท่านลงไปนั่นแหละอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อท่านไม่สามารถทําตามกําหนดการ มาตรการต่างๆเรานั้นได้ก็อย่ามาโทษรัฐบาลเพราะเป็นเป็นกรอบที่วางไว้อยู่แล้วนะครับเรื่องวันหยุดเพิ่มตตเติมอันนี้ผมก็ตำหมีไว้เฉยๆนะแต่มันจะทําได้หรือไม่ได้เมื่อไหร่อย่างไรก็ต้องรอเวลาอย่าเพิ่งไปเลยกันมากมายแล้วก็ถ้า,ถาจะถ้าจะมีวันหยุดพิเศษขึ้นมาก็าต้องประกาศาล่วงหน้าเพื่อที่มีแผนการท่องเที่ยวนะประกาศกระชั้น,นมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาตอนนี้ก็ขอให้ไปดูในเดือนตุลามันมีวันหยุดธรรมดาวันหยุด นักขาตันเลก็ไปอยู่แล้วก็ไปดูตรงนั้นไปก่อนอย่ามาบอกว่ารัฐบาลไม่บอกก่อนเพราะไม่ได้พิเศษอะไรถ้าจะพิเศษจะบอกล่วงหน้านะครับผมก็เป็นห่วงเรื่องของการชุมนุมอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนัここ้นก็ว well er. <techn ic art> so ันนี้ก็มีหลายอย่างที่มันแพร่อยู่ตามสื่อตามโซเชียลทุกคนก็ต้องต้องก่อนออกไปที่อื่น หรือไปขยายความซึ่งบางทีมันก็ไปก็มีคนไม่หวังดีไปใช้ตรงนั้นในการที่ปลุกระดมปลุกปั่นขึ้นมาแล้วผมถามว่าบ้านเมืองไม่สงบแล้วจะเกิดอะไรขึ้น,นะไอตัวผมเองไม่ได้พูดแล้วนะว่าจะอยู่หรือจะไปใช่ไหมและหลายอย่างที่เป็น,นกลไกที่จะต้องไปแลวถ้ามันรุนแรแล้วแต่ใครจะทำนะเพราะนั้น่าก,กดดันในเรื่องที่มันมันเป็นไปไม่ได้ ครับเพราะหัววุ่นเพราะผมก็รักลูกของผมต้องรักลูกอท่านผมเปไน็นนายยกเป็นสิ่งที่ผมต้องดูแลแต่เพราะนก็ขอยทุกคนนั้นช่วยกันประคับประคองอาการช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็มีโครงการจ้างงานซึ่งกระทรวงแรงงานก็ได้เตรียมการไปแล้วนะครับในที่จะจ้างงานนี่สื่อสารถึง260,000คน ผู้ที่ตกงาเหดไม่ใช่เพื่อจะไปเกีย่ยวข้องในเรื่องของการจุนะุแล้วไปแล้วถ้าผมถามว่าถ้ามันไม่วุ่นวายมีปัญหามากๆบริหารราชการไม่ได้บริหารก้อมูมาไม่ได้ไมันจะเกิดอะไรขึ้นพเราะนั้นคนที่เสียประโยชน์นะคนนี่าาก็ฝากไว้ ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ปัญหานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ